ไอก็ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 4:30นะคะ เกือบตี 5นะคะ ทุกคนจะขับมอไซค์หาดใหญ่ไปกระบี่นะคะ ไปเที่ยวแบบกระทันหันกับเพื่อนๆของเราไป2คันรถนะคะ นี่เราก็ติดฝนซะแล้วนะคะ ฝนตกโปรยปราย
สุดท้ายเราก็มาติดฝนนะคะที่เซเว่นนะคะทุกคนไปไม่ถึง3โลก็ติดฝนซะแล้วนะคะ ฝนตกหนักเลยเมื่อกี้อันนี้ก็แห้งแล้วนะคะ เราก็จะลุยต่อนะคะ ใส่เสื้อฝนแล้วก็ลุยต่อนะคะทุกคน ไปกันเลย
ตอนนี้พวกเราก็เข้าเขตพัทลุงแล้วนะคะ ป่าบอนนะคะ ทุกคนนี่ตี 5:30นะคะ ลุยต่อจ้า
ตอนนี้เวลา 6:22 นะคะ ทุกคนนี่เลย เราก็มาปั๊มน้ำมันนะคะ เมื่อกี้ก็เติมน้ำมันแล้วที่ หาดใหญ่ 120 บาทนะคะ ก็จากหาดใหญ่มานี่ยังไม่หมดนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ป่าบอนนะคะ ปั๊มน้ำมันนะคะ มาเข้าห้องน้ำ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ตัวเมืองพัทลุงแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยอยู่ในเมืองแล้ว ตอนนี้ก็6โมงกว่านะคะ เกือบ7โมงแล้วนี่เข้ามาเขตใกล้ๆกับตรังแล้วอีก47กิโลก็เข้าตรังแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ลุยต่อไปจ้ากับเพื่อนนี่แวะถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้คือหมอกแบบสวยมากทุกคนขับไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่สุดยอดมากเลย สวยมากๆ นี่เลยน้องไอก็แอบถ่ายเพื่อนนะคะ นี่เพื่อนก็ไปกับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันน้องไอก็ไปกับมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าวิวข้างทางคือสวยมากน้องไอชอบมากเลยนะคะ ตอนนี้ใกล้เข้าเขตตรังแล้วนะคะ ทุกคนนี่บรรยากาศ
นี่เลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงที่ตรังแล้วนะคะ เขาพักผ้านะคะ เรามา2คันรถนะคะ ทุกคนนี่เลยกับเพื่อนนะคะ นี่ แล้วก็นี่รถเรานะคะมา2คัน วันนี้เราก็ออกจากบ้านตี 5นะคะ มาจากหาดใหญ่แล้วก็จะไปกระบี่นะคะ ทุกคนนี่เลย ตอนนี้อยู่เขาพักผ้านะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันนะคะ ที่กระบี่ แต่ตอนเนี้ยน้องไอซ์ก็ถ่ายบรรยากาศเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนไปกันเลย let's go
นี่เลยค่ะทุกคนบรรยากาศข้างทางนะคะ บอกเลยว่าเขาพักผ้าตรงนี้ตอน 7:30นะคะ สวยมากเลยนี่ไม่มีรถเลยนะคะน้องไอถ่ายคือแบบดีมากเลยนะคะ ทุกคนชอบมากๆเลย นานมากแล้วนะคะ ที่น้องไอไม่ได้มาที่ตรงนี้เพราะว่ามันแบบไม่มีเวลาเลยทุกคนนี่ให้ดู
นี่เลยทุกคน อันนี้ก็เติมที่ปั๊มที่2นะคะ เมื่อกี้เราเติมที่หาดใหญ่นะคะ 120 บาท แล้วก็ปั๊มที่2ก็มาเติมที่ตรังนะคะ นายงนะคะ ทุกคนนี่เลย เรามาดูกันว่ากี่บาท
นี่เลยค่ะทุกคนเมื่อกี้เราเติมที่หาดใหญ่ 120 แล้วก็มาเติมที่ตรังนะคะ 90 บาทนะคะ เต็มถังเลย ตอนนี้พวกเราก็เข้าในเมืองตรังแล้วนะคะ อยู่ตัวเมืองแล้วนะ นี่ใกล้ถึงแล้วนะคะ ตรังแล้วก็กระบี่แล้ว ดีใจใหญ่เลยนะคะ
นี่ตอนนี้ทุกคนเราก็ถึงในเมืองตรังนะคะ แล้วก็ กำลังหาร้านปะยางอยู่นะคะ นี่เลยรถยางแบนนะคะ ดีนะที่แบนแบบในเมืองอ่ะ ได้หาร้านอยู่นะคะ ทุกคนนี่ อยู่หลังซอยให้เพื่อนกำลัง
ตอนนี้พวกเราก็หาร้านจนเจอนะคะ ทุกคนอยู่ในตัวเมืองนะคะ ปะยางเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเลยค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่แยกหน้านอนนะคะ ทุกคนนี่จากตรังนี้จะไปกระบี่อีกประมาณ 170 กว่ากิโลนะคะ ทุกคนนี่ไปค่ะ let's go ตอนนี้ถึงขั้นต้องจอดรถนะคะ ฝนตกหนักมากมากจริงๆนะคะ ลมก็คือแบบแรงมากเลยนะคะ ทุกคนนี่ต้องจอดเลยนะคะ
ทุกคนตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะคะ พวกเราก็ยังไม่ถึงนะคะทุกคน ฝนตกแล้วก็หยุดแล้วก็ตกแล้วก็หยุดนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะคะ แวะปั๊มน้ำมันนะคะ นี่เลยยังไม่ถึงเลย แต่ว่าอีกไม่ไกลแล้ว ประมาณอีก 30 กิโลก็จะถึงแล้วนะคะ คลองน้ำใสจังหวัดกระบี่นะคะทุกคนนี่อยากไปเล่นน้ำมาก แต่ว่าตอนเนี้ยก็เล่นน้ำฝนไปก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะคะ ก็ถ้าที่ไหนแบบสวยๆนะคะ ข้างทางสวยๆ ไอก็จะเอามาฝากนะคะ เอาวิวมาฝากนะคะ ไปค่ะ เอาแล้วยางรั่วรอบที่สองนะคะ ตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้ว ยังไม่ถึงนะคะคลองน้ำใสนะคะทุกคน หาร้านจ้างวนไปนะคะในเมืองกระบี่ ไม่เห็นไม่เห็น
คนฝนตกตลอดทางเลยน้องไอก็ใส่เสื้อฝนตลอดเลยนะคะนี่ใกล้ถึงแล้วภูเขาก็แบบสวยมากนะคะ ต้องเอาโทรศัพท์มาถ่ายเท่านั้นนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะสวยจริงๆ และแล้วเราก็ใกล้ถึงจริง ๆ แล้วติดไฟแดงเลยไฟแดงอีก 1 กิโลเมตรก็ถึงแล้ว อันนี้คือทางเข้านะคะ นี่ทางเข้านะคะ ไปคลองน้ำใสนะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่าย 2:10 นาทีนะคะ เราก็ถึงนะคะทุกคนนี่เลยคลองนองทะเลนะคะในที่สุดพวกเราก็มาถึงแล้วนะคะ นี่พายเรือ2คน300 บาทลงมาแล้วนะคะ น้ำคือแบบใสเวอร์เวอร์มากทุกคนใสจริงๆนะคือแบบ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ คลองน้ำใสกระบี่นี่เลย เราลงมาสองคนกับนี่ตากล้องแล้วก็เพื่อนอีกคู่หนึ่งนะคะทุกคนนี่ ที่สุดท้ายแล้วเราก็มาถึงนะคะ สนุกมาก นู่นเขาบอกว่านู่นลูกบอลสีชมพูแล้วก็ขับไปตรงเลยเขาว่านู่น นี่ วันนี้บ่ายสองนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองอากาศไม่ร้อนเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าฝนตกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ดีที่ฝนหยุดตกแล้ว แต่คนเยอะมากเลยข้างหน้านู่นนู่นนู่นคนเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนะคะ ก็เย ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
เออ
ที่พายเรือคลองน้ำใสนะคะ ที่จังหวัดกระบี่นะคะ ทุกคน เรานั้นออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5ใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้สุดท้ายก็มาถึงนะคะ ทุกคนสวยมา
Tunggu ครับ tunggu
ก บรรยากาศดีมากเลยแล้วไปเลยค่ะ เราจะไปเล่นน้ำข้างในนะคะ ทุกคนเดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ Buat saya story dik lah.
Ayo sama.
Kau buat berik deh.
นี่ทางเข้าค่ะทุกคนสวยมาก ว้าว สุดยอด นี่ น้ำสี อะไรนะ น้ำสีฟ้า นี่ตากล้องก็จะเข้าไปในกระดอกกาโก้เลยครับ นี่เราก็บุกธรรมชาติไปเลย เพราะว่ามาสุดเลยกระดอ น้ำสีฟ้านี่ สวยมาก นี่ ว้าว ธรรมชาติสุดๆไปเลย นี่เข้ามาแล้วนะคะทุกคน นี่ สวยมาก นี่ มีก้อนหินด้วยนะ
Eh.
ทุกคนนี่น้องไอกำลัง พายเรือเข้าไปข้างในนะคะ เราไปดูข้างในเลยว่า มันจะสวยขนาดไหนนะคะไอดูรีวิวแล้วคือแบบ สวยมาก
Boleh dia ya.
Lagi. Tak penuh dia mama. Kita makan besi ni.
Pak kita tengok alih ramah tu mana? Mana? Ayo tu dah. Ayo sepek ya. Tengok atas lagi.
Gini pun tengok air tu.
Dah lah. ทุกคนนี่ เราพายมาแบบ จุดสุดท้ายแล้วของวันนี้นะคะทุกคนนี่ สวยมาก น้ำสีฟ้าดูปะการังค่ะ นี่เลย ปลาตัวเล็กๆน่ารักนะโอ้โห โคตรสวยอยากให้ทุกคนได้มาลองดูกับตาของตัวเองค่ะนี่ปลานะคะทุกคน สวยมาก สวยจริงๆค่ะ นี่เลย นี่กล้องสดนะคะทุกคน โอ้โห โคตรสวย
Pukul for you punya asal.
Yeah, the finish until to over here only. Because like we have to go here for you look about the spring water. They come up from the land all the time. Just not do anything,นะ. You look about the water. It's moving.
Right.
Here every day all the time.
We
Right over here, all this river.
Very
crystal clear water.
Tak okay.
You can try already, right?
Mudah suka kita. Tak ada nak buku.
They can drinking too, like the same the mineral.
เบื้องหลังถ่ายรูปนะคะทุกคน นี่เบื้องหลังถ่ายรูป
Ha ni. Molek eh.
คลองน้ำใสจังหวัดพัทลุงสวยมาก
Nama ni lah. Lah ambil aju. Sejuk hak duduk ni.
ป่ะ
Pakai pakai dah.
Jauh hei.
Sana.
Ni sako. Paki jarak isak ni. Kok ya eh? ตอนนี้เราก็จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะทุกคนนี่เลย นี่ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ4 โมงเย็นนะคะ บรรยากาศดีมาก ฝนไม่ตกแล้ว เมื่อกี้ก็ตกหนักมากๆเลยนะคะ นี่ วิวภูเขาแล้วก็น้ำนะคะทุกคนพายเรือโอ้โหสบายใจสบายกาย เพราะว่าไลลาพายคนเดียว <laughs> นี้พวกเราก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ พายเรือเสร็จแล้วกำลังจะกลับไปบ้านนะคะ ห้องพักนะคะทุกคนนี่ถ่ายวิวนะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นุไอก็มาเที่ยวหาดใหญ่แล้วก็กระบี่ใช่ไหมก็เดินทางแบบนานมากๆมีอุปสรรคมากมายนะคะในวันนี้และแล้วเราก็มาถึงที่คลองทรายนะคะเราก็ได้ไปเล่นน้ำข้างในแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าที่เนี่ย น้ำสวยมากแล้วก็แบบ บรรยากาศดีมากมันเป็นเหมือนป่าชายเลนอ่ะคือแบบสวยมากๆเลยนะคะตอนนี้เราก็แบบเล่นน้ำเสร็จแล้วเราขึ้นมาแล้วนะคะเราก็กำลังจะ ไปที่อื่นต่อแต่น้องไอก็จะขอจบคลิปเท่านี้นะคะคุณเพราะว่าคลิปนี้คือแบบยาวมากๆเลยนะคะโอเคสำหรับใครที่แบบว่าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe ด้วยกระดิ่งตรงนี้ด้วยให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย